สวัสดีค่ะ ครูกุ๊กไก่นะคะ คลิปประกอบใบงานการทดลองนี้ เป็นการอธิบายทฤษฎีซูเปอร์โพซิชันหรือทฤษฎีการวางซ้อน ทฤษฎีซูเปอร์โพซิชันหรือทฤษฎีการวางซ้อน เป็นทฤษฎีที่ใช้วิเคราะห์วงจรไฟฟ้าที่มีแหล่งจ่ายไฟฟ้าตั้งแต่2แหล่งขึ้นไป กระแสไฟฟ้าที่เกิดจากแหล่งจ่ายไฟฟ้าเหล่านั้น สามารถแยกพิจารณาได้ครั้งละ1ตัว จนครบทุกตัว แล้วนำค่าของกระแสที่ได้มารวมกับพีชคณิตจะได้ผลของกระแสไฟฟ้าที่แท้จริงของวงจร ลำดับขั้นการทดลอง ใช้กฎของเคอร์ชอฟและทฤษฎีซูเปอร์โพซิชันคำนวณหาค่ากระแส I1 I2 และ I3 เปรียบเทียบกับค่าที่ได้จากการวัดกระแสตามจุดต่างๆ คำนวณกระแสที่ไหลผ่าน R1 R2 และ R3 ด้วยกฎของเคอร์ชอฟ คำนวณกระแสที่ไหลผ่าน R1 R2 และ R3 ด้วยทฤษฎีซูเปอร์โพซิชัน บันทึกค่ากระแสที่ไหลผ่าน R1 R2 และ R3 ลงในตาราง ต่อวงจรตามรูปที่กำหนดให้ วัดกระแสที่ I1 บันทึกผลการทดลอง วัดกระแสที่ I2 บันทึกผลการทดลอง วัดกระแสที่ I3 บันทึกผลการทดลอง จะเห็นว่าทฤษฎีซูเปอร์โพซิชันมีความเหมาะสมกับการแก้ปัญหาวงจรไฟฟ้าที่มีหลายๆ แหล่งจ่าย ไม่ต้องใช้สมการที่ยุ่งยากและซับซ้อนเหมือนการใช้กฎของเคอร์ชอฟในการวิเคราะห์วงจรไฟฟ้า สำหรับคลิปนี้อธิบายอย่างง่ายเพียงเท่านี้ก่อนพบกันใหม่คลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ